ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคนเด้อ ขอต้อนรับสู่ช่องเกสรสาวภูไทคือเก่าเด้อทุกคน มื้อนี้สาวเกกะว่าจะเข้าไปเซโน ไปเบิ่งเครื่องเฮือนละหลานทุกคนกะมันเครื่องก็สิเป็นแพมเพิร์สเป็นนมแบบนี้แล้วแล้วก็เกก็จะไปถามเบิ่งขาตั้งโทรศัพท์พร้อมว่าสิมีบ่อยู่แถวเซโนเนาะเพราะว่าเกถ่ายเกถ่ายคลิปบางคลิปก็มันต้องใช้แบบตั้งมุมนั้นมุมนี้เกก็ยังบ่มีเลยอย่าไปถามเบิ่งว่าบ่อนอันแถวเซโนนะมีขายบ่เพราะว่าถ่ายคลิปให้มันยากๆนะทุกคน แต่ก่อนคันเอ้ยเอ้ยเกบ่ทันไปไทยก็แบบได้เฮอเราจับเฮอมุมนั้นมุมนี้ก็สบายแน่ ตอนนี้เกก็มาฮอดพี่แล้วทุกคนตรงอยู่ตรงเพจอยู่เมืองเมืองอาสะพังทอง อันนี้ก็สิเป็นป้ายเข้าเมืองสาวเกทุกคน เป็นป้ายเข้าเมืองอาสาพรสาวเก อันนี้เข้าไปหาเมืองก็ประมาณยี่สิบห้ากิโล ทางเข้าสิประมาณนี้ทุกคน ทางพุ่นก็สิไปพะลาน เกก็สิมาทางพีทางนี้สิเป็นเซโนนะทุกคนในเมืองอาสาพรเป็นคำคำขวัญเมือง
ก่อนสิไปก็แวะเติมน้ำมันรถก่อนจักหน่อยทุกคน เพราะว่ามันตกขีดแดงแล้ว ก็มาแวะเติมให้มันเต็มก่อนจั่งปลอดภัย
ซื้อห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้เก๋ก็มาฮอดหน้าตลาดเซโนแล้วทุกคน นี่สิเป็นอยู่ในตลาดนะ อันนี้ก็แยกนี่แต่บ่อนเขาขายปิ้งไก่บ่มีก็บ่เนาะหามาถามเบิ่งร้านแถวนี้ก่อน มาถามเบิ่งอันขาตั้งโทรศัพท์ก่อนทุกคน มีขาตั้งโทรศัพท์บ่อันจับกล้องนะ จับโทรศัพท์นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ภาษาเบิ่งทางด้านไหนก็ได้ค่าตั้งโทรศัพท์
ทางนี้บ่ร้านเดียวกันเนาะ
ค่าตั้งบ่
โดยอันจับโทรศัพท์แบบนี้แม่นบ่อันนี้ข้อยก็ว่าบ่เป็นอ๋อบ่ถามเบิ่งก่อนอ่านเท่าเลยนะ
ตัวนี้สองแสนห้าหากเป็นแบบนี้ได้
อืมก็มันปรับได้บ่ มันยกอันนี้ก็ได้บ่
อ่ะ
มันยกได้สูงบ่
ได้สมบูรณ์ แต่ตัวยาวก็มีตัวแบบหนึ่งตัวยาวเลย
ตัวนี้ตัวยาว ตัวนี้ตัว
ต่ำ
บ่เอาก็บ่เป็นหยังที่เนาะถามเบิ่งก่อนค่ะ
เบอร์เออตอบเป็นยูทูบเบอร์
บ่อนอันนั้นมัน
ขอลายเซ็นครับ
ฝามันมีมีปรับ
ขอลายเซ็นยูทูบเบอร์
แล้วมันซ้ำนี้
ขอหน่อย
ยูทูบเบอร์
โดย
เรา เพจ
ขอช่องขอยังติดตามช่องแม่
สองเอามาโทรศัพท์แล้วของคน
เออ
ได้บ่
เจ้านี่เนาะ
สูงพอบอก
ปรับได้สูงสุดซ้ำนี้บ่
ได้หมุนเอาเลยหมุนลง
เมื่อคืนนี่เจ้าเอาเบียร์ เจ้าเอาเบียร์แตกให้เฮาเด้อเมื่อคืนนี่เด้อ
อีสังเบียร์แตก
เจ้านะเอาเบียร์แตกให้เฮา
อีสังเบียร์แตกไปดิ
โอ้ยกำลังสิกินเราแตก
ว่าบ่ได้เคยใส่
เอ้าแม่จะบอก แล้ว
มาถามมันก่อนมาแล้ว
บักนั่นแล้วบอกนี่บักเซียวอายแล้วมันแก่ในเดี๋ยวแตก
ช่างเลยเด้
ทุกคนเมื่อกี้เก๋เขาเบิ่งขาตั้งโทรศัพท์ค่ะเก๋ก็ยังบ่ทันได้เอาเนาะงบบ่หลายไว้ซื้ออัน แพมเพิร์สกับซื้อนมให้หลานก่อนไว้เทื่อหน้าคันได้มาแล้วจังมาแวะเบิ่งอีก โฮมก่อน นี่ก็สิพาเลาะเบิ่งตลาดอยู่ทางในพี่เด้อทุกคน เก๋ก็มาก็สี่โมงปลายแล้วเนาะส่วนหลายเขาก็ปิดร้านแล้ว เลาะเบิ่งแถวนี้ว่าเขาขายอัน พี่เด้อแน่
เลาะก็บ่ทันได้เพื่อซ้ำทุกคนหานพอปิดนะ เลาะเบิ่งอันขาตั้งกล้องเมื่อกี้นี้ก็ ก็ย่าเลยบ่ได้เอา อืมเจหูฟูเลย ตอนนี้ก็สิไปหาเบิ่ง นมกับแพมเพิร์ส ตัวหลานแฝดเด้อทุกคน แพมเพิร์สเบอร์ L นี่พัสมิแต่อีก
ທຸກຄົນ ເກກະແວະເບິ່ງອັນແພມເພີດມື້ກີ້ນີ້ລະ ພໍດີແພມເພີດເບີ L ນະໝົດເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາ ວ່າຊິໄປແວະເບິ່ງຮ້ານໜ້າເອົາ. ອັນນີ້ກະເກກະມາແວະເບິ່ງປີ້ງໄກ່ເຊໂນກ່ອນເນາະ ວ່າຈະຊື້ໄປຝາກຫຼານກັບກິນໃນຄອບຄົວນຳຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ເກກະເລືອກໄດ້ຕົວໜຶ່ງ ຊິເປັນໂຕທາງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ທາງຂວາມືນີ້ ເພິ່ນກໍແຖມແຈ່ວໃຫ້ປ໋ອງໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍປີ້ງສຸກໃໝ່ໆເລີຍເດ້ທຸກຄົນ ຖ່ານກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິດເລີຍ. ມາກິນປີ້ງໄກ່ເຊໂນນຳກັນເດີຈ້າ ເອັຟ ຊີ ທຸກຄົນເດີ. ເກກໍມາເລາະເບິ່ງຮ້ານໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວນົມກະໄດ້ປ໋ອງໜຶ່ງ ດູໂກສູດສາມ ແຕ່ວ່າຫາແພມເພີດກໍບໍ່ເຫັນແຖວນີ້ ສົງໄສວ່າຊິເບິດເນາະທຸກຄົນ ເຫັນແຕ່ເບີ M ເບີ S.
ຊິມາຄິດເບິ່ງເງິນກ່ອນເດີທຸກຄົນວ່າອັນນີ້ເທົ່າໃດ ອັນນີ້ເທົ່າໃດ?
อีกพันหนึ่งใช่ครับอีกพันหนึ่ง ห้าแสนหกสิบแปดพัน
ห้าแสนหกสิบแปด
จืดอะว่า
ทุกคนห้าแสนหกสิบแปดพัน
เจ็ดเอาไป
นม ป๋องนี้ หกสิบแปด ทอน ทอนสามสิบสอง ขอบใจ หนึ่งทอนสามสิบสองพัน ทุกคนเก๋ก็มาแวะตลาดแลงอยู่เซโนนี่ วันนี้นะ เขาขายของอยู่ของกินหลายหลายเลย
ใจเลย ถุงซิปนั่งเลย
อืมปลูกเองบ่
แม่นหมักแตงบ้านเฮาเองนี่แหละล่ะหมักแตงขี้ไก่แซ่บได้
เบิ่งก่อน มันก็งามเลยทุกคน
กินกับแจ่วกับป่นแซ่บบ่ขม
ของซิปเพิ่นที่
ข้าวเหนียวเด้อล่ะเด้อข้าวเหนียวนะร้านนางตอนซิปนี่ล่ะเลือกเอาแม่โอ้
ถุงสิบพัน
มาเด้อ
เอาถุงนึง
มันไม่นางข้าวเหนียวใหม่ๆเลยนี่ เอาทงน่ะบ่นาง
อ่ะได้ถุงใช่ไหม มือเบิ่งนึงเพิ่นจะโทรศัพท์อ่ะทำไมสิ ขอบใจ
เด้อเขียดมังนาวเด้อ
ขายเนาะแล้วแกมานานนะ
ขีดละเก้าหาลูก
อันนี้เท่าไหร่แม่ซื้อนี่นะ
เก้าหา กินผู้เดียว แล้วก็ใส่ผัก
เบิ่งไหม อืม
อืม
เขียนมะนาวขีดหนึ่ง
เก้าหา เอาจะขีด สองขีดบ่
เอาขีดเดียว
เดียวบ่ ฮะ สิบพันสามมัดเช่าหา สามมัดเช่าหาก็ได้นะแม่มัดใหญ่เลยนะ เอานะแม่สามมัดเช่าหาก็ได้
สี่อันเก้าพัน
หาก็มีตัวใหญ่เจ็ดสี่
ตัวห้าก็มีทุกคน
แม่
ห้าโต๊ะสี่โต๊ะ สาม สามอันนี้ละห้าสิบพันสามารถห้าสิบพัน
เอายังไงไอ้บัวบัก
ไปห้าสิบ แม่ค้าก็น่าฮักเนาะ
โลบะ
มื้อกี้ในโลเท่าไหร่นะ
แสนสาม
โลแสนสามบ่
โดยกุ้งกับแสนสามปนกันได้
โดย
เอาแสนสามนึงก็ได้ไป ปลาหมึก บริมีผักบัวราคาให้
หอยก็บ่มีบ่หอยคางหอยหยัง มันแพง
หอยหอยเดี๋ยวนี้ก็หอยคางกับโลหะสิบโล
โดย เออขึ้นหลายอีหลีเนาะ
แม่นมันแพง
แวะอยู่เซโนเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นหมดทุกคนก็เลย แวะมาซื้ออยู่นี่เอาคำลีสะดวกซื้อ
นี่ได้ไปแล้ว
ซบหนึ่งเนาะทุกคนน้องแฟใส่แป๊บเดียวก็เบิดแล้วสำหรับคลิปนี้เกก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเกสรสาวผู้ไทยแหน่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย